ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้ Mommy Tee News นะคะมาแจ้งข่าวสารสำหรับใครที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะคะ เรามาเปิดกลางตารางกันเลยนะคะ กรกฎาคม 64 โอ้เดือนนี้เราเริ่มจะได้รับเงิน 1,200 บาทนะคะ ที่เขาจะทยอยให้นะ 6 เดือนนะคะ ก็คือทยอยเดือนละ 200 บาทนั่นเอง และนอกจากนั้นนะคะจะมีอะไรบ้างกรกฎาคมนี้จะเป็นเดือนที่ได้รับเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 64 เลยนะคะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อค่ะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อนั้นนะคะ รัฐบาลได้ออกมาตรการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเลยนะ โดยช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้านะคะ แล้วก็ค่าซื้อสินค้าหรือบริการจากร้านค้า ที่ผู้ให้บริการที่เข้าร่วมคนละครึ่งระยะที่ 3จำนวน 200 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาคม 64 รวมเป็นวงเงิน 1,200 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการนะคะ กรณีมีวงเงินคงเหลือในเดือนใดจะไม่มีการสะสมในเดือนถัดไปนะ เพราะฉะนั้น 200 บาทคุณต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนะคะ โดยกลุ่มเป้าหมายก็จะมี 13 ล้านคนวงเงินรวมกว่า 16,000 ล้านบาทค่ะ โดยมาตรการนี้จะเป็นการจ่ายเพิ่มจากส่วนเดิมที่ผู้ถือบัตรคนจนได้รับอยู่แล้วนะคะ ซึ่งที่ได้รับอยู่แล้วก็มีดังนี้นะคะ อันนี้ก็คือเพิ่มเติมใช่ไหมคะ 200 บาท 6 เดือนนะ ส่วนสิ่งที่จะได้อยู่แล้วเหมือนเดิมก็คือเงินสำหรับซื้อของสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 200ถึง300 บาทต่อเดือน อันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ที่ใช้กันอยู่ทุกเดือนนะคะ ต่อมาก็คือเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ อันนี้ก็คือไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็จะมีค่ารถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาทนะคะ แล้วก็มีค่ารถบขส 500 บาท ค่ารถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือน มีเงินลดซื้อการหุงต้มนะคะ ส่วนลดการซื้อหุงต้มโดยรัฐบาลแจกให้ผู้ถือบัตรคนจนนะ รายละ 45 บาทต่อ 3 เดือน โดยต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วม หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 3 เดือนก็จะถูกตัดนะคะ ต่อมาค่ะในวันที่ 15 กรกฎาคม 63 นะคะ จะมีเงินคืนภาษี 5% นะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าบัตร แล้วใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าเอกชนอื่นๆ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยรัฐจะคืนภาษีแวต 5% ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะสามารถนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าและร้านค้าอื่นๆที่เข้าร่วมรายการนะคะ โดยหากคุณใช้จ่ายผ่านบัตร 100 บาท ภาษีก็จะคืน 5 บาท หากคุณใช้จ่าย 500 บาทนะคะ ก็จะคืน 25 บาท หากใช้จ่าย 1,000 บาทก็จะคืน 50 บาทเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนลดนะคะ หากใครอยากได้ส่วนลดนะคะ ก็ไปเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไปซื้อของก็จะได้เงินคืนภาษี 5% ด้วยนะคะ ต่อมาวันที่ 18 กรกฎาคม 64 นะคะ จะได้ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาท ต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ และนอกจากนั้นนะคะในวันที่ 22 กรกฎาคม 64 ค่ะ ใครที่เป็นผู้พิการก็ได้เบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทด้วยนะคะ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนจากเดิมที่ได้ 800 บาทนะคะ และผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเพิ่มอีก 200 บาทต่อเดือนค่ะ โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ประมาณวันที่ 22 ของเดือนทุกๆเดือนเลยค่ะ ซึ่งถ้าหากนะคะว่ากรณีที่มีเงินไม่เข้าหรือเราอยากเช็คว่าเรามีสิทธิ์รับเงินหรือไม่นะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์นะคะ สิทธิสวัสดิการสังคมเพื่อเช็คสิทธิ์บัตรคนจนด้วยบัตรประชาชน ด้วยวิธีง่ายๆเลยนะคะ หรืออาจจะโทรผ่าน call center นะคะ โทร 021277000 หรือ 022706440 ได้เลยนะคะ ถ้าหากใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้จากเว็บไซต์ www.moneyguru.com ด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ